สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพายวันชัยนะคะ สำหรับเช้าวันนี้ก็ พาพี่พายวันชัยออกเดินนะคะ ออกเดินแล้วก็มาเล่นน้ำนะคะ ลงมาที่เป็นป่าทามนะคะ ป่าทามเป็นน้ำหนองนะคะ เดี๋ยววันหลังเราก็จะเอาแม่โมโพมาด้วยเนาะ ให้พี่ควานท่านมาก่อนนะคะ พอดีพ่อควานก็เอาน้องออกมาสองเชือกไม่ได้นะคะ ก็เลย พาพี่พายวันชัยออกเดินก่อนนะคะ เพราะว่า หลักที่อยู่ก็แฉะมากๆเลยนะคะ
มุดลง อ๋อ เนี่ยน่ารักเลย มาลูกพ่อ ถอย มุดลง มาลูกพ่อ ถอยลูกถอย
เล่นน้ำนะคะ เราก็เดินมาประมาณกี่โล 3 โลได้ไหมพ่อควาน ไม่ถึงหรอกเนาะ
ถอย
จากบ้านเราลงมานี่นะคะ
จับวนถึงเลย จับเป้าลูกจับเป้า เอาลูกจับเป้า เอา จับเป้า
เล่นน้ำแต่เช้าเลย
กอดเลยครับ
ก็แถวบ้านนะคะ เขาก็เรียกป่าทามนะคะแม่ๆ เรียกป่าทามแล้วเขาก็จะปลูกต้นยูคา มีข้าวบ้างนะคะแต่ว่าส่วนมาก จะมีแต่ต้นยูคานะคะเพราะว่า ถึงฤดูน้ำท่วมน้ำก็จะท่วมนะคะก็ไม่ค่อยทำนากันนะคะ ก็จะปลูกแต่ต้นยูคาเลยนะคะ แต่ก็พอมีน้ำกุดน้ำหนองให้น้องได้เล่นนะคะ เดี๋ยวยังไง วันนี้ก็แค่พาพี่พายวันชัยออกเดินนะคะเนื่องด้วย หลักน้องแฉะมากเลยนะคะแม่โมโพก็เอาออกมาไม่ได้นะคะเพราะว่าพี่ควานท่านยังไม่มานะคะ
อยากกดเองนะ
ก็พาออกมาประมาณโลกว่าๆหรือ2 โลพ่อควานว่าไม่ถึง3 โลนะคะ ขึ้นมาแล้ว
ดึงเอามากิน
ขึ้นมาแล้ว
จับไปเลยนะครับ
ขอชีพิเศษกับยันยาวเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
แม่ควานน้อย
ครับเลย
สวัสดีครับ เนี่ย ด้วยอ่อยเลยเอาเสียงดังๆ
ขอสีตัวยาว
ก็พาออกกำลังกายแล้วก็
อาบน้ำนะครับสบายตัวเลยครับ
มาลงน้ำอาบน้ำนะคะแต่เช้าเลยพี่วันชัย ก็ จะเดินกลับแล้วเราก็จะไป ป่าต้นกล้วยกันต่อเนาะพ่อควาน
จะใส่
เดี๋ยวให้พี่ควานท่านมาจะพาแม่โมโพมาเล่นด้วยเนาะ
ต้องไปเล่นลงไปอีกหน่อยนึง
ต้องลงไปอีกหน่อยเนาะ
มันจะใส่
เป็นยังไงลูก เป็นยังไงครับ
สบายตัวเลยแหละครับ
แถวบ้านเราก็ ไม่มีอะไรกินเนาะพ่อควานก็จะมีแต่
ตะวันนะครับ
เถาวัลย์นะคะ ถ้า ตรงไหนเขาไม่ปลูกยูคาเนาะพ่อควาน มีใบไผ่เนาะก็ล่ามได้แต่ว่าถ้าตรงไหนเป็นที่ของ ที่ แบบไอ้นี่เขาก็จะรื้อแล้วก็ปลูกยูคาหมดนะคะแถวบ้าน ก็จะมี ถ้าแถวทางก็จะมีเถาวัลย์นี่แหละเนาะให้น้องทานนะคะ ก็ ค่อยๆดูแลกันไปนะคะแม่ๆ ให้กินก่อน เราก็เดินออกมาไม่ไกลนะคะไม่ไกล ก็ไม่ได้เข้าชุมชนเขานะคะเดินออกมา เลาะนอกบ้านนะคะลงมาป่าทาม ก็ พาพี่วันชัยนะคะ มาอาบน้ำแต่เช้าเลยวันนี้ เสียดายแม่โมโพไม่ได้มาด้วยสงสัยร้องแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวให้พี่ควานมาก่อนเนาะแล้วก็พาแม่โมโพมาด้วยลงไปล่างๆ เพื่อจะให้หลักนะคะน้อง ไม่แฉะเนาะ
มาแล้ว คำไงแท้
กินคำน้อยๆเดี๋ยวก็ได้กิน ม้วนไว้แล้วก็ไว้ไปกินบ้านเรา
หอบลูกหอบ หอบลูกเดี๋ยวหอบ มาหอบมา ดู อ๋อ
เก็บเอาก่อน
ยังชีแล้วก็การนะลูก แหม่มนั่งน้ำเด้อ
อร่อยไหมครับเถาวัลย์บ้านเราอร่อยไหมลูก
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ โอ้ทำไมหนูไม่ยกงวงขึ้นสวยๆหน่อย สวยๆหน่อยไม่ได้เหรอ เนี่ย พี่วันชัยนะคะ
มือก็เริ่มจะออกยากแล้วนะครับติดงา นั่งกับรถเลย นั่งกับรถไปเลย
แล้วก็จะไปไหนกันต่อพ่อควาน
เข้าบ้านนะครับ
เข้าบ้านแล้วก็จะไปไหนวันนี้จะมีไป
ไปตัดกล้วยต้นกล้วยมาให้น้องช้างนะครับ
หญ้าหมดแล้วเนาะมีแต่ต้นสับปะรด
ให้พี่มัน ให้หาต้นกล้วยมาเสริมหน่อยครับ
ที่ไปฟัง
เอาก็ สำหรับคลิปนี้เราก็ จะ เข้าบ้านกันแล้วนะคะแม่ๆอันนี้ก็คือ ป่าทามของเรานะคะ เดี๋ยวก็จะพาแม่โมโพมาด้วยนะคะ ก็มีทำไร่
ให้พี่วันชัยไปสำรวจก่อนนะครับ
ทำนาให้พี่วันชัยมาสำรวจก่อน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็แม่ควานก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาให้พ่อควานฝากช่อง
ครับเรื่อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ